内緒です。ほら、先輩。頑張れ頑張れ先輩。頑張れ頑張れ先輩。
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Biwty Channel กัน วันนี้เราจะมาเล่นแมปใบมีดบอล กัน วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปใบมีดบอลเปลี่ยนแมปมาเล่นใบมีดบอลบ้าง ตอนนี้เราก็กำลังรอคนอื่นเขาเล่นเสร็จอยู่ อ่ะเล่นเสร็จแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังเห็นเล่นด้วยกันอยู่เลย เมื่อกี้ยังเห็นเขาเล่นกันอยู่เลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรใช่ไหมทุกคน โอเค ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม ตอนนี้เราก็เข้าเกมมาแล้ว ชิปล็อกอันไหนวะ อ๋ออันนี้อ่ะ โอ้โห มันเร็วเกินอ่ะ แต่งตัวไม่ทัน เดี๋ยวเราก็จะมาดูคนเล่นกัน คนนี้เขาจิ้น เอ้ยไม่ใช่เขาจิ้น เขาหวานกันอยู่ว่ะดูดิโอ้ย ตอนนี้เราก็มาดูเขาเล่นกันอยู่ ไหนเรามาดูตรงนี้ดีกว่า นี่ คือความสามารถอันไหนมันดีอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ความสามารถดิ พลังอันไหนที่มันดีที่สุดอ่ะ ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าพลังอันไหนมันแบบใช้ได้ แบบใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อพลังเพราะไม่รู้ว่าอันไหนมันดี อุ้ยหลอนหน้าคนเมื่อกี้ว่ะ หลอนนะเพื่อน โอ้โห หน้าเขาไม่ให้หลอนได้ยังไงนี่ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาเล่นแล้ว หลังจากที่เมื่อกี้เราตีไม่ทัน เรากดบล็อกไม่ทัน ทำไมมันค้างอ่ะ ทำไมบอลมันค้างอ่ะ มันทำให้เรากดไม่ทัน มาเก็บรางวัลก่อน เก็บกล่อง เอา อื้อหือดูหน้าเขาดิ บอลไปหาใครแล้วตอนนี้ เรามาดูเบคอนดีกว่า อือหือ นั่นไงบอลมันค้างอ่ะ บอลมันค้างหรือเน็ตเรากากวะ แล้วว่าเน็ตเรากากแน่เลย เพื่อนตี แค่ตาแรกคือเราตายแล้วอ่ะ เราก็ต้องมานั่งดูเพื่อนเขาเล่นด้วยกัน อือหือเกมจบ รอบนี้เราจะต้องเล่นให้แบบนานๆหน่อย ที่เราเล่นได้ไม่นานแล้วว่านะ มันเป็นเพราะเน็ตเรานี่ เนี่ยมันเป็นเพราะเน็ตเรามันค้างอ่ะ ตอนนี้หนีบอลอย่างเดียว ไม่สนใจที่จะสู้กับบอลแล้ว ย่า ตีทันแล้ว กดบล็อกทันแล้ว เมื่อกี้อุตส่าห์กดทันแล้ว รอบนี้กดไปทัน โอ้ยเพื่อนอะไรนี่ เฮ้ย ถ่ายปกก่อน โอเค เราได้ปกคลิปมาแล้ว เราถ่ายปกมาแต่ไม่รู้ว่าตอนแต่งปกนี่จะแบบเอารูปบังตัวละครหรือว่าจะให้มันเห็นตัวละคร แต่เราว่าเราเอาบังแน่เลยว่ะ แล้วถ้าเกิดมันแบบไม่มีที่ว่างมันจะสวยกว่า เกมเริ่มแล้ว อย่ามาหาเราเลย นี่มันค้างหรือมันไม่ได้ค้างวะเนี่ยงงแล้ว ระหว่างนี้เราต้องดูเพื่อนเล่นก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้บอล ไม่ต้องส่งมาหาอ่ะ โอเคออกมาได้แล้วตอนแรกนึกว่าจะติดนาน อ้าว อ้าวเมื่อกี้ก็กดบล็อกไปแล้วไม่ใช่เหรอ เออ โอ้ไม่เป็นไรเรากากจริงแหละ เราเล่นกากเราเราเล่นเราเล่นกากทุกคนก็อย่าแบบ ด่าเราเลยนะ เราเล่นกากก็อย่าด่าเราเลย ได้รางวัลอีกแล้ว เราดีเป็นเงินอยากได้วงล้อ ไอ้สีส้มๆนี่มันคืออะไรวะทำไมกดแล้วมันไม่ติด เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน อือหือยังมีไม่ถึงสี่ร้อยเลย มาสุ่มวันนี้ดีไหมสุ่มไป ขอของดี ไม่เอาซ้ำ ไม่เอาวันนั้น เราได้ไปแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเราจะมาส่งอีกรอบหนึ่งโอ้โหเหลืออยู่หก บ้าแล้วเหลืออยู่หก ของดีหน่อยโอ้ ซ้ำเปล่าวะไม่น่าซ้ำ อื้อหือเราต้องเล่นก่อน เรากดทันได้ไงวะ เมื่อกี้ค้างนั้นน่ะ เมื่อกี้คือเราค้างอยู่แต่เรากดบล็อกทันได้ไง คลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดเน็ตมันกาก เพราะว่าเน็ตมันดีได้แค่นี้ อ้าว ตาย เรียบร้อยครับ สกินอันไหนดีสุดวะ อันนี้มั้ง น่าจะใช่อันนี้ โอ้โห อยากได้ skin พวกนี้ แต่มันไม่ได้ อันนี้ดีสุดเหรอ ใช่ อยากซื้อ skin นะ แต่ไม่รู้ว่าอันไหนมันดี เราไม่รู้ว่าอันไหนมันดีอ่ะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะ เราไม่รู้ว่าอันไหนมันดี เราก็ไม่ได้ซื้อ กะว่าจะ ได้ กะว่าจะเก็บตังค์ซื้อพลัง แต่ก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันดี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ขอตัดไปเออตอนไหนก็ได้ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาแล้ว เมื่อกี้ เออขนของ ขนของมาชั้นสอง เออ คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบ โอ้ เมื่อกี้ไปขนของมามา เมื่อกี้ไปขนของมา เพราะว่าจะต้องมาขึ้น เพราะว่าจะต้องขึ้นมาชั้นสอง ก็เลยตัดจบไปก่อน เอ๊ะ ไม่ใช่ตัดจบดิ เออ ตัด ตัดที่เราบอกแหละว่า ขอตัดไปตอนไหนก็ได้ เปิดไมค์หรือยังวะ เดี๋ยวทุกคนเราขอดูก่อนนะว่าเราเปิดไมค์หรือยัง เอ้ย ลูกบอลมา โอเค เปิดไมค์เรียบร้อย อุ้ย โอ้โห ไม่น่าดูเลยฮะ ระหว่างพูดก็กินน้ำไป เอ้า ทำไมวาร์ปมาอยู่นี่วะ ไม่แปลกที่วาร์ปเพราะเน็ตกากครับ วงล้ออันมันใช้อะไรได้วะ วงล้อมันใช้อะไรได้อะ คนนี้เขาเป็นอะไรวะ อ๋อ เขามาเต้น โอเคงั้นเดี๋ยวเราเต้น อะ อะไรวะ โย เราจะมาดูคนเล่นกัน เราจะดูมุมนี้หรือว่าจะไปดูมุมของผู้เล่นเลยวะ ดูมุมผู้เล่นดีกว่า มาดูคนนี้ดีกว่า ตอนนี้เหลืออยู่สามคน เขาเอาไฟฉายมาทำไมวะ นึก นึก นึกว่าคุณ นึกว่าคนนั้นคือคุณเบส นายก็แต่งตัวเหมือนคุณเบสเกินน่ะ หัวทีวีอ่ะ นึกว่าคุณเบสเข้าเซิร์ฟมา เราจะเล่นกันอีกสักกี่ตาดี อยากอัดนานกว่านี้นะ แต่เวลาลงคลิปมันใช้เวลา ที่นานมากๆ เราไม่สามารถอัดนานได้ เพราะว่าเวลาลงคลิปมันจะต้องรอเวลาแบบหลายวันมากอะ ถึงแบบคลิปมันจะโหลดลง YouTube ได้ รอบอลมาหาก่อน ยืนอยู่เฉยๆแบบนี้แหละ ที่เรารอบอลมาหาเราจะตายไหมเนี่ย ทางค้าง เรียบร้อยครับ พูดไม่ทันขาดคำครับ เรียบร้อย ตายครับ เดี๋ยวเราเล่นอีกตานี้ แล้วก็จบคลิป คลิปนี้มันก็จะสั้นๆหน่อยนะทุกคน มั้ง เดี๋ยวเราเล่นอีกตาหนึ่งแล้วก็จะจบคลิป ดูผู้เล่นก่อน เขาเล่นกันจบแล้ว เดี๋ยวขอตานี้ก่อน เราจะเล่นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราตายแล้ว เราก็จะจบคลิปเลยนะครับทุกคน เพราะ อ้าว อ้าว ตาย เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองอะ โอเคครับ เราก็จะมาจบคลิปกัน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเอ่อกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า